ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อย่าลืมเด้อกด subscribe อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็ทำได้ซอยกันกดเข้าไว้ สิได้พามาม่วน
ครับก็สบายดีครับมิตรแฟนรายการที่เคารพรักสุขุสุคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ค้านุ่มนวลน้ำมนต์คนมันไผครับนุ่มมันไผคนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กหนีสินพอประมาณและบานปลายครับพี่น้อง ถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้านี้เห็นครับว้า <laughs> เอาย่านเจ้านี้เห็นครับผม ครับผมครับมื้อนี้ก็มาพบกันที่เก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องในรายการลูกทุ่งอ่อนซ่อนครับในรายการลูกทุ่งอ่อนซ่อนของหนุ่มบ้านไผ่คนโกครับพี่น้องหนุ่มบ้านไผ่สายบันเทิง YouTube กะ มาพบมาพอกับพี่กับน้องเหมือนเดิมครับพี่น้องในช่องในรายการก็มี smart สายบันเทิง YouTube ครับพี่น้อง smart สายบันเทิง YouTube กะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับที่คอยติดตามและฟังรายการเป็นประจำครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องจากฝั่งไทยแน่พี่น้องฝั่งลาวแน่และพี่น้องจากต่างประเทศ USA สหรัฐอเมริกาไปซะแล้วเนาะโอ้ยกะไปส่วนแนวนั้นนะครับพี่น้องครับผม คันถ้าพี่น้องฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใดก็อย่าลืมเด้อนะครับพี่น้องกะคันถ้าอยู่ ในต่างประเทศก็ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องเว้าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ดอก <laughs> บ่ต้องเว้าเป็นภาษาลาวก็ได้ภาษาไทยก็ได้ครับพี่น้อง <laughs> อ้าวครับวันนี้ก็มีแนวมาฝากมาตอนครับพี่น้องก็ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับด้วยความคิดฮอดคิดถึงกับบ้านอิงฟ้าครับเป็นสมุนไพรครับเป็นสมุนไพร เสริมความคุ้มกันให้กับพี่กับน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องผลิตภัณฑ์จากอันสมุนไพรไทยแท้ครับสูตรเข้มข้น บ้านอิงฟ้าครับบ้านอิงฟ้าเป็น ชากระชายขาวครับพี่น้อง ชากระชายครับพี่น้องการมันก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเสริมภูมิคุ้มกันต้านไวรัส ครับพี่น้องอันตัวที่แน่ๆคือเป็นตัวต้านไวรัสนะครับพี่น้องเป็นตัวต้านไวรัสครับพี่น้องซอยบำรุงร่างกายซอยในการรับบำรุงหัวใจแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยครับชะลอวัยไอ้อ่อนเกินไปนะ <laughs> เพิ่มสมรรถภาพทางเพศครับพี่น้องต่อต้านการเป็นโรคมะเร็งครับต่อต้านการเป็นโรคมะเร็งและก็ลดไขมันในเส้นเลือดสูง และก็ความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ และก็ความดันโลหิตสูงและก็โรคอ้วนครับพี่น้องและก็วิธี รับปรับบำรุงตับครับพี่น้องบำรุงตับครับพี่น้อง ก็บรรจุอยู่ในนี้ก็มีอยู่20ซองครับพี่น้อง20ซองครับผมคันถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับพี่น้อง ส่วนวิธีรับประทานก็ เอาซองแช่ครับพี่น้อง ซองแช่ เพราะมันเป็น กำหนดขีดครับพี่น้องนี่ซองแช่ครับพี่น้องแล้วก็ ใส่น้ำร้อนครับพี่น้องใส่น้ำร้อนเพื่อที่จะ ได้ แช่ประมาณจัก 4-5 นาทีครับพี่น้อง 4-5 นาทีก็เอามารับประทานได้พี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ผมแช่ไว้แล้วครับพี่น้องแช่ไว้แล้วก็ ลองกินเบิ่ง รสชาติหอมครับพี่น้องหอมในการเป็น ในกระชายดำครับพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องเท่าไรแล้ว4 นาทีแล้วครับพี่น้องโอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ก็แต่พี่น้องสนใจก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ผมนำแน่กะ smart บัวไวสินทร smart สินทรและก็ smart สินทรครับผมกะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อ smart สายบันเทิง YouTube ครับ smart สายบันเทิง YouTube ครับกะขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุขคนครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ